สบายดีบ่สักครู่สักคนเด้อจ้ามันนี่ต้อยลงนาเด้อจ้า ลูก ลูกชายนอนแล้วก็ ลงนาพี่น้องให้เอ้ยเพิ่นไกวอู้ ลงไปเป่งน้ำหน้าเข้าเนาะ เป่งน้ำตะกร้า บรรยากาศตอนเช้าๆ ประมาณ แปดโมงเก้าโมงยังแหละพี่น้อง เพราะว่าเพื่อกินข้าวกินน้ำเนาะลงมาก็สวยแล้ว อันนี้จะเป็นข้าวของแม่น้องต้อยนะพี่น้องเพิ่นว่านพายเอา นี่ แต่ว่ามันสิบ่งาม เราบ่ นี่ก็งัวกินแน่พี่น้องมีแต่ห้อยตีนงัวพู้ ห้อยงัวกินหลาย ว่านพายนั้นมีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องต้อยกับแม่ เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะพี่น้อง แม่น้องต้อยเฮ็ดตั้งห้าน้องต้อยเฮ็ดตั้งห้า ส่วนแม่แหละเพิ่นบ้านพายเอา บ้านพายมันกับบ่งามปานใดเนาะพี่น้องมัน หญ้าหลาย ก็สิบ่ได้เข้าปานใดปานใด แต่ความสบายว่านั้นซะ ปู้หอยพี่น้องหอยหอย เดี๋ยวเบิ่งหอย นี่หอยอยู่ห้วยพี่น้องหอย นี่มันใหญ่เด้อนี่หอยนี่ หอยหอย บ่เอามันเอาพี่น้องหน่วยเดียวนะปล่อยมันไปจ้ะ ปล่อยให้มันไปแพร่ลูก นี่ตะกร้าเฮาเด้อพี่น้องป้าน้ำแห้งไปละ โอ้ บ่มีน้ำเด้ว เมื่อวานนึงต่อยมาปล่อยน้ำเขานาปล่อยน้ำเขาตะกร้า เต็มเบิดวานนี่มื้อนี้แห้งคล่องๆเลย ทั้งเทิงพุดก็แห้งแล้วเนาะ ปล่อยจากให้นั่นมาใส่ให้นี่ เพราะว่าผลบ่ตกเลยสะผลบ่ตกก็เลยบ่มีน้ำเลยพี่น้อง นี่ตะกร้าของเฮา งามบ่พี่น้องกล้า เดือนหน้าก็สิได้ดำแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตัวนี้มันยาวแล้วตัวนี้ น่าจะได้ดำเดือนหน้า ตัวนี้ก็ยังสั้นอยู่ เข้าคนละแนวเลยพี่น้องนี่ ว่าสิมาเอาน้ำนาเข้าน้ำนาแห้งแล้ว หอมกลิ่นข้าวพี่น้องหอมก้า ใส่ปุ๋ยเท่าเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยขาวปุ๋ยเล่งเนาะ โลหนึ่งเกือบบัวทั่วได้นี่ใส่น้อยเดียวหนึ่งบัวทั่วตัวนี้บ่ได้ใส่ซ้ำตัวนี้ ใส่แต่สองอันฮะ ก็ยังซ้ำนี่เลยพี่น้อง หวานก้า เฮาก็มาเฮ็ดนาพี่เด้อพี่น้องหน้าของเอ้ยเด้อพี่น้องนี่ หน้าของเอ้ยผู้เพิ่นเสียนะพี่น้องหน้าของขันทอง เนี่ย บ่ได้เบ่งน้ำเขาแล้วบัดนี้ เบ่งน้ำตัวนี้เข้าพี่น้อง เห็นหอยอีกแล้วนี่หอย เป่งให้ตัวนี้เข้า ตัวนี้ก็แห้งก็เดียว เป่งตัวนี้ไปพุ่น หาจักสีฮอดบ่ฮอดพุ่น วันนี้เราก็มาหาหน่อไม้เด้อพี่น้องบัดนี้ อ๋อ หน่อนั่นยาวเลย นี่หน่อไม้พี่น้อง มาเฮือนเด้อพี่น้องนี่หน่อไม้ฮะ ได้ปลายเป็นไดได้พอต้มหนึ่ง เฮาสิมาปอกเด้อพี่น้อง อืม ตัดยากเนาะ มีดบ่เข้าปานใดพี่น้อง มืดเนาะโทรศัพท์เฮาก็ สะท้อนแสงพี่น้อง ปอกหน่อไม้พี่น้องลงไปเบิ่งหน้ากะ กากับบ่มีน้ำนะ เสียงดังโพดเนาะ พอดีแกงได้พี่น้องซ้ำนี่ แต่ว่าสิบ่แกงดอกแกงแล้ววานนี่ฮะ สิต้มมันนี่ฮะ ต้มจ้ำจ้ำแจ่ว ตำแจ่วกะปิ แจ่วมะนาวแจ่วปลาแดกก็ได้พี่น้อง งามขนาดเลย แข็ง แม่น มี เอฟ ซี เพิ่นว่าว่า คลิปน้องต้อยให้มีโฆษณาเข้าพี่น้องแต่ว่าของน้องต้อยยังบ่มีรายได้เด้อพี่น้องยังบ่ได้สร้างรายได้เด้อพี่น้อง คลิปแต่ว่าพันปลายอยู่แต่ว่า บ่ได้สร้างรายได้เนาะมีแต่ว่า ถ่ายไปซื่อๆ ถ่ายไปซื่อๆบ่ได้เงินหยังเด้อพี่น้องเด้อ คือถ่ายก็ลงไปซื่อๆยังบ่ได้เงินเพราะว่าน้องต้อยบ่มีรายได้ ยังบ่ทันเปิดรายได้เนาะพี่น้อง ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องถ่ายเพื่อความม่วนความม่วน ซื่อๆแต่ว่าบ่ได้หยัง นี่เนาะแบบ เฮาบ่ได้สร้างรายได้ยังบ่มีรายได้แบบ มันคืออันเข้าโฆษณานะ บ่ฮู้ว่ามันเข้าได้จั่งใดเนาะ หน่อไม้ หน่อยาวมันก็สิได้บ้องมันหลายพี่น้อง ถ้าเฮ็ดหน่อส้มนี่เฮ็ดบ่เป็นเลยพี่น้องหน่อไม้นี่ ที่ว่ามันบ่มีรายได้ก็ควมโฆษณาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า คันพี่น้องบ่ควมก็เบิ่งต่อก็ได้แต่ว่าบ่ได้เงิน แต่ว่า เฮาน้องต้อยบ่ มันเข้าน่าจะเพิ่นเอาลงติเจ้าของช่องเขาลงบ่ แต่ว่ายังบ่มีรายได้ช่องของน้องต้อย อืมหักแล้วบาดนี้ หักยอดแล้ว โอ้คาย เห็นคลิปโอนน้อยเนาะพี่น้อง เห็น ว้าวผู้เดียว เห็นเพิ่นเข้าห้องหมอเนาะพี่น้อง เห็นเพิ่นเข้าห้องหมอเป็นทิศแหละพี่น้อง บ่บ่ทิศก็ประมาณสิบห้ามื้อแล้วบ่เห็น แต่เข้าไปห้องหมอ เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่ บ่ฮู้เป็นหยังเนาะแบบ แล้วเข้าห้องหมออยู่ตลอดหั้นนะ ยินผัวเพิ่นอั่นเว้ามื้อเช้านี่ว่า สิข่วมไปไทยว่าพี่น้อง ไปรักษาอยู่ไทย เจ็บก็ทรมานเลยเนาะพี่น้อง มัน บ่ฮู้มันเป็นนำหยัง มดลูกเราบ่ดีเนาะพี่น้อง เจ็บจ้ะ อืมหน่อไม้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้ค่ะพี่น้อง ได้ต้มหนึ่งแล้ว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แต่แม่นเรื่องเดียวเด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า คลิปนี้ก็สวัสดี บ๊ายบาย พ้อคลิปหน้าเด้อจ้า